ตัวตรง เก็บคำพูด ขอบใจ ขอบใจ และขอบใจ ที่ไหนมีระเบียบ ที่ไหนเคารพวินัย ที่นั่นจะมีความงามและความสงบ เช่นขณะที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ ความงามและความสงบมีในหมู่มนุษย์เท่านั้น ในหมู่เดรัจฉาน ในหมู่สัตว์เดรัจฉานจะไม่ปรากฏ ความงามและความสงบ เพราะฉะนั้นอย่าถ้าอยากจะดูว่าที่ใดมีมนุษย์ไหมเอ่ย ให้เอาความงามและความสงบเป็นตัวจับ อย่าเอาตัวหนังสือมาเป็นตัวจับ จึงฟันธงได้เลยว่า ที่ห้องประชุมนี้มีแต่มนุษย์ เพราะความงามและความสงบเกิดขึ้นแล้ว